สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราคอมมานโด มีกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ พัดลมอุตสาหกรรมมีรา ลมแรง ทนทาน กิ๊กดูสงครามเพลง เงินล้าน
ผมเบลล่าสวยจัดทรงง่าย จะสะบัดท่านี้ เหวี่ยงผมท่าไหน หรือลุยเท่าไหร่ เบลล่าก็มั่นใจ ด้วยซันซิลสีชมพู ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น 5 เท่า และหอมนาน 72 ชั่วโมงซันซิล
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย แค่ 8 บาท ลองเลย วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564
ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆหยด ทุกๆทรง ทุกๆการซัก ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆกดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆตัวยูทำสิ่งดีๆ Unilever
ปรุงอาหารได้หอมอร่อย หลากหลายด้วยทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ทิพรส
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วย ครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่ หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน Moisturizing Essence 2 เท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบ เพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
หอมครับ นุ่มครับ ถูกใจครับเอลเซ่ซองนี้ เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจ ถูกใจ ใครๆก็อยากชิม โอ้ยเนาะ Euro
เนี่ย ชุดเก่งของอ้ำใส่บ่อยซักบ่อย ก็เลยเก่าไม่รู้ตัว ใช้ Comfort Ultra Care ช่วยปกป้องสีและใยผ้า ซักหลายครั้งก็ยังดูใหม่ มือพิเศษชุดต้องสวยที่สุด ให้เสื้อที่เรารักอยู่ไปอีกนาน
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Blue Menthol 3พลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Check หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวยมั่นใจไร้รังแค Clear
เตรียมพบความสนุกสุดมันและโชว์สุดพิเศษได้ใน
Shopee 77 Mega Game Show ฟังร้องได้ล้านทำความสนุกโดยกระแตอาสยาม แจ๊สชวนชื่น เซนสุภพงษ์และเหล่าซุปตาร์วันที่ 7 กรกฎาคมนี้ เวลา 6 โมงเย็นทาง Shopee Live ในแอป Shopee
กังวลหรือเปล่าลูกตัวเล็ก เพราะการเจริญเติบโตใน 5 ขวบปีแรกสำคัญทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ แล้วเสริมด้วยพีเดียชัวมี Triple Plus และผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง พีเดียชัว
ใส่ชุดขนาดนี้จะบอกนะว่าเปลี่ยนจากนักร้องมาเป็นนักสนุกเกอร์เนี่ย
แทงสนุกของผมแม่นมากหลังจากบอกหวยแม่นยังไม่พอ
ติดตามได้ในรายการตามสัญญาครับศุกร์นี้ 4 ทุ่ม 15 PPTV HD ช่อง 36 ครับ
จัดไป
Cinema Hits เสาร์ที่ 3 กรกฎาคม พบแดนเซลวอชิงตัน กับชะตาที่พลิกผันชีวิต เมื่อความลับในอดีต จะกลับทวงคืนความถูกต้อง
16 วิจบ
The Equalizer มัจจุราชไร้เงา ไม่เคยลืม ไม่เคยให้อภัย ไม่เคยจากไปไหน แค้นนี้คือต้นกำเนิดแห่งความสยอง Woman in Black Angel of Death ชุดดำสัมผัสมรณะ เสาร์นี้บ่ายโมง 45 นาทีเป็นต้นไป ดูหนังดี ดู Cinema Hits ที่ PPTV HD ช่อง 36
Let's go.
Lighthouse Drive To สัปดาห์นี้ครับเรามาที่ปากน้ำปราณครับมีศูนย์ศึกษาการเรียนรู้จากคสชรอเราอยู่ครับเราจะไปกันที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีครับเจอกันสัปดาห์นี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ
เช้าวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม หาตัวแทนอีก 2 ทีม เพื่อไปถึงแชมป์อุรุกวัยต้องเฉียบกว่ารอบแรกลุยส์ โซเลส และเอดิสัน คาวานี่ต้องคมกว่านี้ปะทะโคลอมเบีย ลงสนามตี 5ตรง
หมึกแดงทาวเวอร์ล็อกสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชม เดินทางไปยังจังหวัดระยอง ชมฟาร์มแคคตัสเงินล้าน สายพันธุ์หายาก และไปชิมอาหารสไตล์ฝรั่งเศส ที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ มาทำเป็นเมนูจานอร่อย แล้วมาเข้าครัวทำเมนู ขากบทอดขมิ้น ติดตามในหมึกแดงทาวเวอร์ล็อกวันเสาร์นี้เวลา 9 นาฬิกาทาง PPTV HD 36 ครับ
กิ๊กดูสงครามเพลง เงินล้าน สนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุด ครอบคลุมสุด ดีที่สุดจาก AIS กะทิชาวเกาะ เข้มข้นหอมมัน หนึ่งในใจคนไทย ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส ยามาฮ่าฟิน รถครอบครัวสุดประหยัด